บ่วงรักเมียลับตอนที่สอง จ้าวจือโหย่วไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงต่อ ก็ในเมื่อริมฝีปากของเธอมันออกจะยั่วยวนเขาขนาดนี้ ชายหนุ่มจับไปที่ศีรษะส่วนด้านหลังของเธอ กดมันเข้าหาตัวเอง แล้วแนบริมฝีปากตนเข้ากับริมฝีปากอิ่ม และอาจเป็นเพราะความมึนเมา จึงทำให้เขากล้าจาบจ้วงเธออย่างกักขระที่สุด ลิ้นของเขาตะกระตะกราม หากแต่ริมฝีปากเธออ่อนบางราวเพียงกลีบกุหลาบ ความหนักหน่วงของมันจึงทำให้เธอทั้งรู้สึกเจ็บและชา หญิงสาวพยายามผลักอกเขาซ้ำๆ และต้องผลักกันถึงสามครั้ง จือโหย่วจึงได้ยอมจำนน คุณจือ เดี๋ยวก่อนดีไหมคะ ไม่ดี เขาว่าและยังคงวางมือไว้บนศีรษะของเธอ เฉิงเซ่อมันไม่ได้ส่งคุณมาเพื่อสิ่งนี้หรอกเหรอ ดูแลผมหน่อยที่รัก เอาให้เต็มความสามารถเหมือนที่คุณกำลังพยายามโชว์ให้ผมดู พูดจบเขาก็กดร่างเธอลงสู่เบื้องล่าง ก้มหน้าเอียงคอ สายตาก็เอาแต่จับจ้องไปยังใบหน้าสวยที่เริ่มจะแดงปลั่งขึ้นมาอีกครั้ง หากแต่สภาพของเธอก็ยังคงสั่นน้อยๆ และในสภาพนี้เองที่ตัวเขาก็ไม่แน่ใจนัก กระนั้นจือโหย่วก็ยังรู้สึกทึ่ง ที่เธอก็ยังอุตส่าห์ส่งรอยยิ้มจางๆให้กับเขา เอาจริงๆเขารู้สึกว่าเธอกำลังพยายามอยู่มากกว่า หญิงสาวค่อยๆยกเรียวนิ้วเล็กๆขึ้น ลงมือปลดเปลื้องปราการให้กับเขาอย่างช้าๆ มันช้าเสียจนจือโหย่วยังนึกเล่นๆว่าเธอคงอาจเกรงใจ เขาถึงขั้นรีบทำมันด้วยตัวเอง มันก็ออกจะง่ายดาย คุณว่าไหม เขาชวนเธอคุย หญิงสาวมองมันนิ่ง ตัวแข็งทื่อ กัดริมฝีปากแน่นแล้วค่อยๆวางมือที่เย็นยะเยือกลง สุดท้ายเธอก็รู้ว่ามันหมดเวลาทำใจ หญิงสาวหลับตาพริ้ม แบบนั้น มันต้องแบบนั้น เขาผ่อนลมหายใจปล่อยร่างค้างนิ่ง ให้จมดิ่งอยู่กับความอบอุ่นจากสัมผัสเธอ เธอเป็นใคร เขาพร่ำต่อ แมวน้อยหยุดนิ่ง รู้สึกไม่แน่ใจว่านั่นคือคำถาม ใช่ นั่นไม่ใช่คำถาม หญิงสาวมั่นใจ หากแต่ก็ยังคงไม่โล่งอกพอ และก็พยายามไปต่อไม่ไหว และแน่นอนว่าคนหื่นระดับบวกๆอย่างจ้าวจือโหย่วย่อมไม่มีคำว่าประนีประนอม แมวน้อยผู้เปรียบเสมือนดอกไม้กลีบบาง ที่ผุดบานอยู่กลางพายุร้าย เธอจึงไม่อาจต้านทานเขาได้เพียงครึ่ง เพราะเพียงไม่กี่ทีที่จือโหย่วสำแดงฤทธิเดช ก็ปานว่านางแมวสาวจะขาดใจตาย เธอเหลือบตายกมือข้างหนึ่งขึ้น ตบไปบนลำตัวของเขา เสียงดังป้าบป้าบ ประมาณว่าจะขอยกธงขาว จือโหย่วชะงักมองหน้าเธอ เห็นขนตางอนหนากระพริบขึ้นลงถี่ๆได้ไม่กี่ครั้ง ขอบตาที่แดงระเรื่อก็โปรยน้ำตาออกมา เขาผละตัวออก เรา เราพอกันก่อนดีไหมคะ เธอพูดพลางหอบ น้ำตาที่รื้นขึ้นมาใหม่ก็ค่อยๆรินไหลลงมาอย่างต่อเนื่อง แต่ทว่าเธอก็ยังฝืนยิ้มให้กับเขาอีกเช่นเคย เห็นแบบนั้นจือโหย่วก็หัวเราะหึๆ ใจก็นึกสงสารเธออยู่ แต่ก็ยังไม่จับใจพอ และอย่างที่บอกว่าคืนนี้อีกยาวไกล ชายหนุ่มปลดกระดุมถอดเสื้อเชิ้ตออก แล้วเดินดุ่มๆไปที่โต๊ะ เปิดลิ้นชักใกล้ตัว หยิบถุงสี่เหลี่ยมฟอยล์ชิ้นเล็กๆขึ้นมาแล้วฉีกมัน ถึงเชิงเซ่อจะบอกว่าเธอสะอาด แต่ใครจะรู้ หมองูยังตายเพราะงูได้ รู้ดีอาจเท่ากับไม่รู้ เขาเดินกลับมาหาเธอ และราวว่าเธอจะยังไม่เก็ตถึงสเต็ปต่อไป หญิงสาวยังนั่งคุกเข่า อาการคล้ายคนงุนงง จืออยู่จึงต้องจัดการสวมมันด้วยตัวเอง ชายหนุ่มดึงสายลากขึ้น ตัวเธอจึงต้องลุกขึ้นตาม เขาลากเธอจนไปถึงโซฟา เอนร่างของตนนอนหงายลง แล้วดึงตัวเธอให้โน้มลงมา แมวสาวรั้งตัวขึ้นเบาๆ คืนนี้คุณรับงานฟรีมาหรือไง ถ้าเฉิงเซ่อมันจ่ายให้คุณน้อยไป งั้นผมจะเพิ่มให้อีก แต่ก็ช่วยรับผิดชอบงานของตัวเองให้จบด้วย จืออยู่จับไปที่ท่อนขาเรียวเล็กของเธอข้างหนึ่ง พาดมันข้ามสะเอวของตัวเองแล้วดึงสายจูงลง มันง่ายยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือ ภายใต้กระโปรงอันสั้นจู เธอก็ตกเป็นของเขาอย่างง่ายดาย ดวงตาที่กึ่งๆว่ากำลังตระหนกก็เบิกกว้าง หน้าสวยบิดเบี้ยวเยเกจ้องมายังเขา อารมณ์ประมาณว่า ฉันบอกว่าเดี๋ยวก่อนไอ้สารเลว ตัวเธอสั่นริกๆ นาทีนี้เขาถึงแน่ชัด เออ พี่ พี่ใหญ่จือ ฉัน ฉันคงตื่นเต้นไปหน่อย เธอรีบแก้ตัวเมื่อเห็นแววตาของเขาที่วูบสนิท จืออยู่แน่ใจว่าเธอไม่ได้มีอารมณ์ร่วม และเขาก็ไม่ใช่ประเภทอดอยากปากแห้ง ลุกขึ้น คะ เธอนั่นแหละลุกขึ้น เออ พี่ พี่ใหญ่จือ คือ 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 ฉัน ฉันทำอะไรผิดไปหรือคะ เธอลนลาน และทำท่าว่าจะพยายามสานต่อ แต่ชายหนุ่มกลับหมดความอดทน เขาดีดตัวขึ้น จับขาข้างเดิมของเธอตวัดมันออก ตัวเธอจึงหล่นลงพื้น สภาพดูไม่เป็นท่า พี่ พี่ใหญ่จือคงไม่ชอบแบบนี้ ฉันชอบ แต่เธอมันท่าดีทีเหลว เขาโบกมือราวรู้สึกรำคาญที่จะอธิบายต่อ ออกไปเถอะฉันอยากพักแล้ว แต่ แต่ว่าเรามาเริ่มกันใหม่ดีไหมคะ ฉันคงตื่นเต้นจริงๆ คุณรับงานโดยที่คุณยังไม่พร้อมได้ยังไง หญิงสาวหน้าถอดสี ไม่ต้องห่วง เฉิงเซ่อจะไม่เอาเงินคุณคืนสักหยวน กลับไปเถอะ เขาลุกขึ้นแล้วเดินไปหยิบกางเกง และเราได้เห็นสิ่งแปลกใหม่ในชีวิต จืออยู่เห็นเธอเดินไปที่โต๊ะบาร์รินเหล้าใส่แก้วเปล่า ไม่เติมโซดา ไม่เติมสิ่งใดๆลงไป หญิงสาวยกมันขึ้นซดเสียงดังอักๆ พร้อมกับสะบัดไหล่ราวช่วยมันขย้อนลงกระเพาะ นี่คุณถึงขั้นต้องยอมใจเหรอ เธอยิ้มให้เขา สีหน้าแดงปร่างดูเฉิดฉายขึ้นมาอีกครั้งในทันตา อย่าว่าย้อมใจค่ะ เรียกมันว่าเพิ่มความมั่นใจจะดีกว่า เธอยกนิ้วชี้จากมือข้างหนึ่งขึ้นกวัดแกว่ง แลบลิ้นสีชมพูอ่อนออกมาเลียริมฝีปากตัวเองเบาๆ แล้วเดินหน่วยนาดเข้าไปหาเขาอีกคน ฉันมันประเภทแอลกอฮอลิซึมค่ะ หากเหล้าไม่เข้าปากใจก็จะไม่อยู่กับเนื้อกับตัว จะขอพี่ใหญ่จือตรงๆ ก็กลัวว่าพี่จะต้องเสียอารมณ์ ว่าแล้วเธอก็คุกเข่าลง โปรดให้อภัยแมวน้อยตัวนี้ด้วยเถอะนะคะ พูดจบ เธอก็กระชากกางเกงยีนของเขาที่สวมได้อย่างครึ่งครึ่งกลางๆ ลงมากองไว้ที่ข้อเท้า และครั้งนี้เธอก็ไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นอีก อารมณ์ที่ขาดพึงถูกดีดกลับมาอยู่ในวังวนเดิมอย่างง่ายดาย ไม่รู้สิจะว่าด้วยเหตุผลอะไร เธออาจกลัวเสียเงินก้อนใหญ่ไป หรือไม่เธอก็อาจแค่ต้องการแค่เหล้าสักแก้วจริงๆ แต่เขาก็ไม่คิดจะสนอีกแล้ว รุ่งสางของอีกวัน ฉันรบกวนพี่ใหญ่จือหรือเปล่าคะ ขนตาหนาพือกระเพื่อม เธอมองเขาแล้วยิ้มอ่อนบางให้ ไม่ ไม่นี่ ปกติผมก็ตื่นเวลานี้อยู่แล้ว ราวกับคนละคนกับชายผู้กักขระในเมื่อคืน เพราะเขาดูอ่อนโยนจนไม่น่าไว้วางใจ ก็คิดว่าตัวดิฉันซะอีกที่เป็นต้นเหตุ เธอทำท่าเอียงอาย แต่อันที่จริง มันก็มีส่วนใช่อยู่หรอก เขารวบร่างของเธอเข้ามากอด และเวลานั้นเองที่เขาได้มองเธออย่างเต็มตา ชายหนุ่มจับเส้นผมสีดำเส้นเล็กๆ เส้นยาวสลวย สภาพกระเซาะกระเซิง ที่หลุดออกมาจากแนวผมเปียของเธอทั้งสองข้าง ถึงตอนนี้เขาถึงรู้ว่า เธอถักเปียเสียด้วย และได้สังเกตเห็นดวงหน้าของเธออย่างชัดๆ มันเป็นจริงอย่างที่เฉิงเซ่อว่า เธอสวยตรงใจเขา ผิวเธอขาวเนียนผ่อง ปากนิดจมูกหน่อย ขนตางอนยาวหนา ดวงตาหวานฉ่ำ เขายิ้ม ยกปลายนิ้วขึ้นลูบสัมผัสที่ริมฝีปากอิ่มสีชมพูอันจืดชืด ใจนึกไปถึงวิกสีม่วง มัสคาร่าหนาเตอะ อายไลเนอร์เฉียวๆ และริมฝีปากสีแดงสดที่ตอนนี้มันหายไป หายไปหมดเกลี้ยง แน่นอนว่าเมื่อคืนเขามึนเมามาก จนขนาดกล้าโยนเธอลงอ่าง เธอถึงได้ดูหมดจดเอี่ยมอ่องในตอนเช้า คุณจะกินอะไรก่อนไหมอ่ะ ก่อนจะออกไป ผมจะให้คุณเตรียมไว้ให้ด้านล่าง จืออยู่ลุกจากเตียง เขาหยิบเสื้อคลุมสีขาวออกจากตู้ สวมทับมันบนร่างอันล่อนจ้อนของตน แล้วหันกลับไปมองเธอที่ยังคงสอดร่างอยู่ใต้ผ้าห่ม ไม่ค่ะ แต่คุณใจดีมาก เธอตอบ พลันลุกจากเตียง แต่ถ้าจะได้อาบน้ำก่อนออกไป มันคงจะดีสุดๆเลยค่ะ ชายหนุ่มยิ้มอ่อนบาง หยิบจับเสื้อคลุมของตัวเองออกมาอีกหนึ่งตัว ก่อนจะโยนมันลงบนเตียง แล้วชุดของคุณล่ะ อย่าบอกนะว่าคุณจะใส่ชุดแมวนั่นออกไป เธอหัวเราะ ฉันเตรียมมาค่ะ อยู่ชั้นล่าง ฝากไว้กับคุณแม่บ้านของคุณ เออ คุณเฉิงบอกว่า ถ้าฉันจะเข้าเซฟเฮาส์ของคุณ เขาจำเป็นต้องยึดโทรศัพท์ของฉันไว้ก่อน เขาจะคืนให้เมื่อฉันออกไป คุณว่าเขาจะมาที่นี่ในตอนเช้าไหมคะ งั้นคุณไปอาบน้ำก่อนเถอะ เรื่องนั้นเดี๋ยวผมตามให้ และจะให้คนเอาชุดของคุณขึ้นมาให้ด้วย แต่คุณต้องรีบนะ เพราะผมจะต้องออกจากที่นี่ก่อนเก้าโมงเช้า ตกลงไหม ขอบคุณค่ะ เธอลงจากเตียง หยิบเสื้อคลุมของเขาขึ้นมาสวม สภาพเหมือนเด็กใส่ชุดเกินไซส์ และยิ้มให้เขาอย่างขอบคุณ ฉันเสร็จก่อนคุณอยู่แล้วค่ะ เธอตอบเสียงแจ๋ว และพาตัวเองเดินไปทางห้องน้ำ เดี๋ยว คะ คุณชื่ออะไร ไม่เอาชื่อในวงการนะ จะนอกหรือในฉันก็มีชื่อเดียวค่ะ ซูเมย จืออยู่พยักหน้า ซูเมยเหรอ เขาทวนชื่อนั้นในใจ นึกไปถึงความหมายของมัน ซูเมยที่แปลว่ามนตรา <laughs> เขายิ้ม คิดว่าเธอคงต้องมีมันอยู่ไม่น้อย ไม่งั้นเขาคงไม่บ้าจี้ เอาผู้หญิงคนนี้เข้ามาในห้องส่วนตัว ทั้งๆที่มันเคยเป็นข้อต้องห้าม และแม้ขนาดเป็นซูลู่หลิน คู่มั่นคู่หมายของเขา เธอก็ยังไม่สามารถที่จะย่างเท้าเข้ามาในห้องนี้ได้เลยสักครั้ง แต่นั่นอาจเพราะเขาเองก็ไม่ได้มีสติที่ดีพอ เมื่อเธอเดินเข้าห้องน้ำไปแล้ว จือโหย่วก็หยิบเงินขึ้นมาปึกหนึ่ง เขาโยนมันลงบนเตียง ค่าบริการจากเฉิงเซ่อมันคือส่วนหนึ่ง แต่ส่วนนี้มันคือน้ำใจจากเขา เสร็จแล้วล่ะค่ะ จืออยู่มองเธอ สาบานเถอะ ไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำ เธอก็เสร็จกิจจากห้องน้ำ ชายหนุ่มเริ่มรู้สึกกังขา นั่นชุดของคุณ เขาชี้ไปที่กระเป๋าของเธอที่ตั้งอยู่บนเตียง เงินนั่นก็เป็นของคุณ ผมจะเข้าห้องน้ำต่อ เขาไม่พูดอะไรอีก และไม่รอฟังคำพูดใดๆจากเธอ รีบเดินดุ่มๆเข้าห้องน้ำไปตามคำพูด ซินหยานถอนหายใจเงือกใหญ่ อาจใหญ่และยาวนานที่สุดในรอบ สามสี่ วันที่ผ่านมา หญิงสาวไม่ได้มีเวลามากนัก เธอหยิบเสื้อผ้าของตัวเองออกมาจากกระเป๋า และสวมใส่มันอย่างด่วนจี